โอ้ hello ทุกคนอยู่กับผมเมกเฟออสนะทุกคนนะ ซึ่งวันนี้เราอยู่ในแบบ Anime Last Stand เหมือนเดิมนะครับทุกคนนะ ก็วันนี้ผมจะมารีวิว denji นะทุกคนร่าง chainsaw man เนาะเออ Devilman อืม นะครับนะ ก็เป็นตัวใน ตู้ธรรมดานะทุกคนนะ อยู่ในเนี่ย denji เลยนะทุกคนนะนี่ตัวนี้เลยนะทุกคน denji ร่างปกติเลยนะทุกคนก็ อีโวได้นะทุกคนเป็นร่างนี้ ซึ่งของ อีโวของ denji นะทุกคนจะเป็นอันนี้นะทุกคนนะอ่ารอสักครู่นี่จะเป็นน้องโปจิตะนะทุกคนนะน้องโปจิตะนะน้องหมาโปจิตะนะครับเนาะก็ใช้ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะห้าสิบเอ่อ rare ห้าสิบ shard นะทุกคนนะ mythic shard rare ห้าสิบอัน epic shard ยี่สิบ legend สิบแล้วก็ mythic สองนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะสำหรับของ อี โว นะครับ นะ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะทุกคนสำหรับตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่าจะเก่งขนาดไหนนะทุกคนนะซึ่งผมก็ไปหา buff ให้มันแล้วด้วยนะครับทุกคนนะก็ก็เก่งใช้ได้นะแต่ผมยังไม่ได้ลองเลยน่าจะเก่งแหละนะ เออพูดอะไรอย่างนี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่านะครับทุกคนนะอ่ะโอเคตอนนี้เงินผมก็พร้อมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะอ่ะเดี๋ยวลองไปรีวิวเลยดีกว่าสำหรับ denji นะครับทุกคนนะ denji นะทุกคนนะอ่าเป็นระดับอะไรสักอย่างเนี่ยนะอ่าเป็นธาตุไฟนะทุกคนนะตีพื้นนะเริ่มต้นมาตีพื้นเวลแปดสิบห้านะทุกคนนะมี buff อวตารนะทุกคนนะ damage เริ่มต้นอยู่ที่สี่แสนนะทุกคนนะสี่แสนหนึ่งระยะอยู่ที่ยี่สิบแปดตีเจ็ดวินะทุกคนนะ stat ตามนี้เลยนะครับทุกคนนะ damage เอส เอส นะระยะ S ตีเร็วเอ้ยตี S นะนะครับนะอ่า เริ่มเริ่มพูดติดขัดแล้วอ่ะ โอเค denji นะทุกคนนะค่าวางอยู่ที่หกร้อยห้าสิบนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะทุกคนนะดีเปล่าไหนลองวางดูครับ อืม อ่ะเหมือนการโจมตีของเขาน่าจะเป็นการแบบ warp เข้าไปข้างหลังป่ะ warp เข้าไปฟันป่ะเนี่ย ปืบ warp เข้าไปฟันนะทุกคนนะอ่า น่าจะเป็นการพุ่งแล้ว warp เข้าไปฟันนะครับนะ passive นะทุกคนนะ passive เขาค่อนข้างเอ่อ แย่นิดนึงนะ คือเขาบอกว่า denji เนี่ยเวลาอยู่ใกล้ๆผู้หญิงนะทุกคนนะจะบวก damage ไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไอ้ ลด cooldown แต่จะเพิ่มระยะนะทุกคนนะแต่จะเพิ่มระยะไอ้ แต่จะลดระยะการโจมตีแล้วก็ความเร็วการโจมตีลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะอย่างละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ มันมันมันดีจริงไหมเนี่ย <laughs> มันดูดีมันดูดีนะแต่มันไม่ดีนะทุกคนนะอ่ะอ่ะโอเค เออมี buff มีสถานะด้วยนะทุกคนนะเป็นสถานะเลือดไหลตามปกติเนาะเอออ่ะเดี๋ยวเราลองเอาเอาใครดี เอาเออเอาเจโรบินเนาะเจโรบินนะเจโรบินมานี่นะ ลองใกล้ๆอยู่ใกล้ๆอ่ะปึ๊บ damage เพิ่มไหม หกแสนอ่ะหกแสนนะทุกคนนะ damage ต้นๆอ่ะนี่สี่แสนนะเออโอเค ไหนเจโรบินอยู่นี่นะอ่ะ บวก damage ให้มันหน่อยนะเจนะ Damage อยู่ที่หกแสนนะทุกคนนะเลือดไหลอยู่ที่ห้าแสนนะอ่าประมาณนี้เลยนะทุกคนนะลดลดระยะไอ้ลดความเร็วการโจมตีไปอีกนิดนึงด้วยนะครับทุกคนเนาะเออก็โอเคเอ้ยเพิ่มนี่หว่ามันไม่ได้ลดเพิ่มเพิ่มนะทุกคนนะดูดิอ๋อผมน่าจะอ่านผิดนะก็น่าจะเป็นการเพิ่มให้ซะส่วนใหญ่เนาะเพิ่มให้อีกเนาะ โอเค เล่นจีแล้วทุกคนนะมีสิบมีเจ็ดขั้นนะทุกคนนะอ่าเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะขั้นแรกนะทุกคน damage อยู่ที่สองล้านสี่นะทุกคนนะ damage เลือดไหลสามล้านสี่นะครับทุกคนนะรวม damage แล้วก็ ระยะเพิ่มมาที่สามสิบห้าตีเจ็ดวิเท่าเดิมใช้ค่าอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับทุกคนอัพไป ขั้นต่อไปขั้นที่สองเพิ่ม damage มาที่สี่ล้านเก้านะทุกคนนะระยะไอ้ damage เลือดไหลอยู่ที่เก้าล้านเก้านะทุกคนนะเออ ไอ้หกล้านเก้านะทุกคนนะเออแล้วก็ระยะเพิ่มมาที่สามสิบหกตีเจ็ดวิใช้ค่าอยู่ที่ ห้าพัน นะครับทุกคนอัพไป ขั้นต่อไปขั้นที่สองเพิ่ม damage ไอ้ขั้นที่สามเพิ่ม damage มาที่เก้าล้านนะทุกคนนะ damage เลือดไหลอยู่ที่สิบสามล้านนะระยะเท่าเดิมนะทุกคนนะอ่าแล้วก็ลด cooldown มานิดเดียวนะทุกคนนะเจ็ดวิเท่าเดิมเนาะอ่าประมาณนั้นบัตรอะไรทุกคนบัตรอะไรสักอย่างนี้นะทุกคนเนาะเออน่าจะเป็นบัตรซออะไรที่อย่างนะอ่าช่างมันนะใช้ค่าอยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยนะครับทุกคนอัพไป เอ้ยตีเป็นแนวตรงนะทุกคนนะอ่าเป็นไฮบริดแล้วนะทุกคนนะ อ่าโอเคไหนลองโจมตีดิ ไหน <laughs> น่าจะเป็นการน่าจะเป็นการแบบเอามีดมารวมตรงที่กลางตรงกลางใช่ไหมมารวมกันตรงแขนนะทุกคนนะแล้วก็หมุนพุ่งเข้าไปนะทุกคนนะเออ น่าจะเป็นท่า spin นะทุกคนนะแบบ spin เลยนะทุกคนนะหมุนใส่เลยนะครับ โอเคนะเออใช้ได้นะ damage ก็โอเคด้วยนะครับทุกคนนะเออ ก็ทำไม่ยากด้วยนะทุกคนนะเออถ้าสำหรับมือใหม่ผมว่าโอเคด้วยซ้ำไปตัวนี้นะครับนะ แต่อาจจะตัวอื่นอาจจะดีกว่านิดนึงนะธาตุไฟอาจจะดีมีดีหลายตัวอยู่นะเออแต่ตัวนี้ก็ถือว่าผมแนะนำแล้วกันก็ใช้ได้นะครับนะแค่แค่เห็นแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วหาปั๊บให้มันดีๆสักหน่อยนะแบบ overlord อะไรพวกนี้ก็โอเคแล้วนะครับนะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ต้องการใช้นะครับ อ่ะ ขั้นต่อไปขั้นที่สี่นะทุกคนเพิ่ม damage มาที่สิบสองล้านนะทุกคนนะอ่า damage เลือดไหลอยู่ที่สิบเจ็ดล้านนะทุกคนนะระยะเพิ่มมาที่สามสิบหกนะไอ้สามสิบแปดนะทุกคนนะตีหกวินะทุกคนนะใช้ค่าอยู่ที่ สองหมื่น อัพไปขั้นต่อไปขั้นที่ห้าเพิ่ม damage มาที่สิบแปดล้านนะทุกคนนะระยะเพิ่มไอ้ damage เลือดไหลอยู่ที่ยี่สิบห้าล้านนะทุกคนนะ ตีระยะอยู่ที่สี่สิบเอ็ดตีหกวิใช้ค่าอยู่ที่ สามหมื่น นะครับทุกคนอัพไป อุ้ยขั้นต่อไปอัพโดดมากเลยนะทุกคนนะเฮ้ยเราลด cooldown ด้วยนะครับทุกคน ขั้นต่อไปขั้นที่หกเพิ่ม damage มาที่สี่สิบสี่ล้านนะทุกคนนะ damage เลือดไหลอยู่ที่หกสิบสองล้าน เพิ่มระยะมาที่สี่สิบหก ตีสี่วินะทุกคนใช้ค่าอยู่ที่ ห้าหมื่น นะทุกคนอัพไป เฮ้ยเป็น Full AOE เฮ้ยผมว่าโอเคนะ Full AOE อ่ะ น่าจะเป็นการฟันแบบทั้งวงนะทุกคนวันฟันรอบๆนะทุกคนนะเออ กดอะไรเนี่ยเอออ่ะกดดูนะทุกคนนะ นี่น่าจะเป็นการฟันแบบรัวๆใส่ใกล้ๆตัวเองนะทุกคนนะก็โดนทั้งหมดเลยนะทุกคนนะอุ้ยผมว่าใช้ได้นะเนี่ยแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะทุกคนนะ passive มันก็โอเคด้วย passive มันก็ไม่ได้แย่นะทุกคนนะเนี่ยมีตัวพวกไอพวกอะไรพวกเนี้ยไอเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆได้อยู่แล้วเนาะก็ buff ไปอีกด้วยนะครับนะอ่ะ เอาอ่ะขั้นต่อไปเรามาอธิบายให้มันจบเลยดีกว่านะทุกคนนะเราจะไปดู buff นะว่า damage เท่าไหร่นะครับ ขั้นต่อไปขั้นสุดท้ายเพิ่ม damage มาที่ห้าสิบสี่ล้านนะทุกคนนะ damage เลือดไหลอยู่ที่เจ็ดสิบหกล้านนะทุกคนนะอ่าเพิ่มระยะมาที่สี่สิบเก้าตีห้าวินะทุกคนนะจากสี่วิเหลือห้าวินะทุกคนนะใช้ค่าอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับทุกคนอัพป้าย เออโอเคนะทุกคนนะเลือดไหล มีตัวเลือดไหลเก่งๆไหมอ่ะถ้าแบบ อืมธาตุไฟนี่น่าจะน้อยนะทุกคนนะเลือดไหลเก่งๆแต่ก็เป็นตัวธาตุไฟที่ดีนะเออเป็นตัวธาตุไฟที่มาใหม่นะเป็นเลือดไหลนะทุกคนเนาะเออเดี๋ยวเราไปดู อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่กันเลยดีกว่านะดู buff ว่าดับดับบีโอ้ยลิ้นพันนะ ไปดู buff กันเลยดีกว่าว่าเวลา buff แล้วมันจะ damage เท่าไหร่นะครับทุกคนนะโอเค โอเคนะทุกคนนะตอนนี้เงินหนูก็พร้อมแล้วอ่ะเรามาลอง buff กันเลยดีกว่านะทุกคนนะ อ่ะเราเอาให้ตันเลยนะทุกคน อุ้ย เท่าไหร่วะน่ะ damage ไม่เห็นเลยนะทุกคนนะเออ damage อยู่ที่เอ่อนี่ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะเจ็ดสิบสองล้านนะทุกคนนะ damage ธรรมดานะทุกคนเลือดไหลอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดล้านนะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาลอง buff กันเลยดีกว่านะทุกคนนะอ่ะกด buff เลยนะครับทุกคน นี่ รอ buff อีกรอบนึงนะทุกคนมันไม่ค่อยติดนะเอองงเหมือนกันนะทุกคนไอมันดูปักๆไงไม่รู้ช่วงนี้นะทุกคนนะไอมันยังไม่ยังไม่แก้ดีแล้วเท่าไหร่นะครับทุกคน อ่ะปึ๊บ buff ไหมไม่ขึ้นเอาทำไมไม่ขึ้นทีนี้ อ่ะทำไมไม่ขึ้นอะไรทีนี้ น่าจะตันสุดแล้วเนาะเออผมว่าน่าจะตันสุดแล้วของมันแล้วเนาะแล้วแหละนะประมาณนั้น เฮ้ย นี่ไง damage เพิ่มมานะทุกคนนะอ่าเลือดไหลนะทุกคนนะลด damage ลดนะทุกคนนะเอ้ย damage เพิ่มอยู่นะทุกคนนะ damage เพิ่มมาที่เจ็ดสิบหกล้านนะทุกคนนะ damage เลือดไหลอยู่ที่เก้าสิบ เก้าสิบเจ็ดล้านนะทุกคนนะก็ประมาณนี้เนาะเออผมก็งงๆกับไอเหมือนกันนะทุกคนไอช่วงนี้ดู bug ๆไงไม่รู้ bug แดกแล้วเนี่ยทุกคน อ่ะแต่ก็ช่างมันนะทุกคนนะโห ดูดูดีนะแต่ว่าแบบ bug bug แดกไปนิดนึงไอนะ รอมันแก้นะทุกคนเนาะก็ กองกองแนะนำว่าเวลาเล่นก็กองอย่างนี้เลยนะครับทุกคนนะอ่าประมาณนี้นะทุกคนโอเคประมาณนี้สำหรับ denji เนาะก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนตัวมันก็ไม่ได้ไม่ได้ ยากอะไรนะไม่ได้แย่อะไรด้วยนะทุกคนเก่งพอสมควรด้วยนะครับทุกคนนะเออ อ่ะกดอะไรวะเนี่ย อ่ะ ประมาณนี้เลยนะทุกคนสำหรับ denji เนาะก็โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกด LIKE กด Share กด subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนนะแล้วอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะทุกคนนะ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อไปนะทุกคนนะและเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมนะทุกคนนะและผมจะได้เอาชนะอัลกอริทึมของ YouTube ด้วยนะทุกคนนะอย่าลืมกด LIKE เยอะๆนะครับทุกคนนะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะ See you again next time เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนนะเหลือตัวสุดท้ายแล้วเนาะก็ดูเดียสเนาะเออคลิปหน้าก็เป็นคลิปสุดท้ายก็ <coughs> โอเคเจอกันคลิปหน้า ว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนนะสำหรับดูเดียสอย่าลืมตอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับทุกคนไป